สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ อยู่กับผม ลุงวีครับ วันนี้ มาดูนาตอนเช้าๆ ครับ ที่มันหัวโล้นเนี่ย ไม่ใช่ว่าไม่ได้ดำนะครับ ดำเหมือนกันครับ แต่ว่าปูเขากัดกินนะครับ ตรงไหนที่เขาไม่กัด มันก็จะสวยงาม ตรงไหนที่เขากัดกินมันก็จะเป็นโล้นๆ แบบนู้นนะครับ ก็มีเพื่อนๆ แนะนำนะครับว่า ถ้าอยากจะให้ข้าวสวยให้ข้าวดีเนี่ยนะครับ ก็ต้องฆ่าปู โดยการซื้อยาฆ่าปูมาหว่าน ในช่วงที่เราดำ ก็คือดำปุ๊บ แล้วก็เอาพวกยาฆ่าปูมาผสมกับข้าวแล้วก็หว่านไป ผมก็รับฟังนะครับ แต่ว่าก็ไม่อยากทำ ก็คือ โอเคละ ถ้าเราได้ข้าวที่สวย ข้าวที่สมบูรณ์ แต่เราก็ต้องมาฆ่าปู ซึ่งเขาก็เป็นสัตว์ เขาก็ถือว่าเป็นวงจรวัฏจักรของธรรมชาติ ลุงวีก็เลยเลือกที่จะให้ข้าวมันเป็นตามธรรมชาติเลย คือเขาจะสวยแค่ไหนก็เรื่องของเขา ก็คิดว่าอย่างน้อยที่สุด เราทำธรรมชาติไม่มีสารตกค้างในดิน จะได้มากได้น้อยเราอย่าไปหวังตรงนั้นมาก เราหวังระบบนิเวศ เราหวังอาหารที่มีประโยชน์ เราหวังอาหารที่บริสุทธิ์มากกว่าครับพี่น้อง นี่นะครับ อันนี้นาดำครับพี่น้อง นี่นาดำ รอชมตอนต่อไปครับ ก็ยังตั้งใจเหมือนเดิมครับ อยากจะทำให้เป็นข้าวอินทรีย์ ทำให้เป็นข้าวที่ปลอดภัย ข้าวที่มีคุณภาพ ถึงแม้ว่าต้นทุนมันอาจจะสูง หรือแม้แต่กระทั่งแต่ผลผลิตต่อไร่ มันก็อาจจะต่ำกว่าคนอื่น แต่ผมไม่ได้หวังตรงนั้นอยู่แล้วครับ แต่ผมหวังแค่เพียงว่า ผมมีข้าวที่ปลอดสาร มีข้าวอินทรีย์ เหมือนสโลแกนที่ผมเคยทำคิดหรือคิดไว้ตั้งแต่นานนะครับ ว่าข้าวหอมภูเขาไฟ ข้าวหอมที่ปลอดภัย ข้าวหอมอินทรีย์ ข้าวที่ดีที่หนึ่งก็คือ ข้าวจากนาของลุงวี หรือจากการผลิตของลุงวีครับ ฝากไว้ พี่น้องท่านใดที่รักสุขภาพ รักธรรมชาติ รักอินทรีย์ รักวิถีแบบบ้านๆ นะครับ รสชาติอาจจะไม่ หอมหวานพิเศษเหมือนของที่ปรุงแต่งนะครับ แต่ของที่สวยมากๆ หอมมากๆ หวานมากๆ ก็มักจะแฝงไว้ด้วยอันตรายนะครับ แต่ถ้าของบ้านๆ เขาก็จะมีความเป็นคลีน มีความเป็นธรรมชาติ มีความเป็นวัตถุดิบที่ทรงคุณค่านะครับ ฝากไว้ด้วยครับผม เพจบ้านลุงวีผู้ชายขายข้าวนะครับ ข้าวเก่าก็พอมีหลงเหลือขายบ้างแต่ไม่เยอะครับ 1,000 กิโล 2,000 กิโลนะครับ ข้าวใหม่ก็รอชมตอนต่อไปนะครับ ว่าเขาจะได้มากน้อยแค่ไหน ปีนี้ประมาณ 12 ไร่นะครับ แต่ได้ผลผลิตไม่มากแน่นอนครับพี่น้องนะครับ ลาไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ